สวัสดีค่ะทุกคน เคยมองพระจันทร์เต็มดวงในคืนฟ้าโปร่ง แล้วเห็นเป็นรูปกระต่ายกันบ้างไหมคะ หลายคนคงเคยได้ยินเรื่องเล่าที่ว่า มีกระต่ายอยู่บนดวงจันทร์ แล้วเคยสงสัยกันไหมคะ ว่ามีกระต่ายอยู่ที่นั่นจริง ๆ หรือเปล่า วันนี้จะมาเล่าให้ฟังแบบสั้นๆค่ะ ถ้าถามตามหลักวิทยาศาสตร์แล้วแล้วก็คำตอบคือ ไม่มีกระต่ายอยู่บนดวงจันทร์จริงๆแล้วค่ะ ภาพที่เราเห็นเป็นรูปกระต่ายนั้น เกิดจากปรากฏการณ์ที่เรียกว่า Pareidolia ซึ่งก็คือการที่สมองของเราพยายามจะเชื่อมโยง หรือหารูปแบบที่คุ้นเคย จากลวดลายหรือรูปร่างต่างๆ ที่มองเห็นค่ะ บนพื้นผิวของดวงจันทร์ที่เราเห็นเป็นสีเข้มๆนั้น จริงๆ คือที่ราบกว้างใหญ่ที่เกิดจากหินบาซอลต์จากการระเบิดของภูเขาไฟในอดีตนานมาแล้ว ซึ่งบริเวณสีเข้มและสีอ่อนเหล่านี้เอง ที่พอมาประกอบกัน ก็ทำให้จินตนาการของเรามองเห็นเป็นรูปกระต่ายขึ้นมาได้ค่ะ แต่ถึงจะไม่มีกระต่ายจริง ๆ เรื่องเล่าของกระต่ายบนดวงจันทร์ กลับเป็นตำนานที่น่ารักมากๆเลยนะคะ และมีอยู่ในหลายวัฒนธรรมทั่วเอเชียเลยค่ะ อย่างในบ้านเราก็ได้รับอิทธิพลมาจากนิทานชาดกในพุทธศาสนา ที่เล่าถึงพระโพธิสัตว์ เสวยพระชาติเป็นกระต่าย ผู้เสียสละตนเองเป็นอาหารให้พระอินทร์แปลงกายมา พระอินทร์จึงวาดรูปกระต่ายไว้บนดวงจันทร์ เพื่อเป็นอนุสรณ์ถึงความดีงาม ส่วนที่ญี่ปุ่นเขาจะมองว่าเจ้ากระต่ายกำลังตำโมจิอยู่ค่ะ ในขณะที่ตำนานของจีนนั้น จะเล่าว่ากระต่ายหยกตัวนี้เป็นผู้ช่วยของเทพธิดาฉางเอ๋อกำลังทำหน้าที่ตำยาอายุวัฒนะอยู่บนนั้น เห็นไหมคะ แม้ว่าบนดวงจันทร์จะไม่มีกระต่ายอาศัยอยู่จริง ๆ แต่เรื่องราวและจินตนาการของผู้คนก็ได้สร้างตำนานที่แสนอบอุ่น เชื่อมโยงเราเข้ากับดวงจันทร์บนฟากฟ้าเอาไว้ค่ะ ดังนั้น คืนไหนที่ฟ้าเป็นใจ ลองมองขึ้นไปบนท้องฟ้าดูนะคะ ไม่แน่ว่าคุณอาจจะได้ทักทายกับเพื่อนกระต่ายในจินตนาการตัวนี้ก็ได้ค่ะ